แรงงานไทยซึ่งเดินทางกลับมาจากแขวงไซยบุรีลาว จำนวน 15 คนถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการกักตัวในรูปแบบ State Quarantine ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองเลยค่ะ เป็นโรงแรมที่ตั้งห่างออกไปจากชุมชน เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีแรงงานอีกกลุ่มหนึ่งถูกนำไปกักตัวเฝ้าระวังที่โรงแรมอีกแห่งใกล้กับชุมชน ชาวบ้านไปเห็นว่ามีผู้ต้องกักตัวออกมาซื้อสินค้าภายนอกก็เลยทำให้เกิดความกังวล ขอให้ย้ายผู้กักตัวไปที่อื่น สาธารณสุขจังหวัดเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าเวรยามและตรวจตราไม่ให้แรงงานออกจากสถานที่กักตัว นายแพทย์ปรีดาวรหาร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลย ขอให้ชาวบ้านอย่าตื่นตระหนก เพราะว่าโรงแรมแห่งใหม่ที่ทางจังหวัดจัดไว้ให้ ได้สอบถามชุมชนใกล้เคียงแล้ว โดยในภาพรวมมีคนไทยที่เดินทางกลับมาแล้ว 57 คนนะคะ กักตัวครบและเดินทางกลับบ้านแล้ว 45 คน ส่วนที่จังหวัดตากเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพิ่มกำลังเฝ้าระวังตามแนวชายแดนไทยเมียนมามากขึ้นค่ะ หลังจากพบแรงงานชาวเมียนมาและชาวจีน ซึ่งอาศัยอยู่ในจังหวัดเมียวดี ลักลอบเข้าไทยมากขึ้น แล้วก็จับกุมได้อย่างต่อเนื่อง โดยชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้ามาบอกว่าอยากจะมาหางานทำนะคะ เป้าหมายหลักคือจะเข้ามาที่กรุงเทพและที่พัทยาจังหวัดชลบุรี ส่วนกลุ่มชาวจีนต้องการเข้ามาที่ไทย เพราะการระบาดของเชื้อในเมียนมาทำให้ไม่มีงานทำและหวาดกลัวเนื่องจากการระบาดขยายวงกว้างมากขึ้น และเริ่มปิดในหลายเมือง ส่วนสถานการณ์ในเมืองเชียงตุงเขตรัฐฉาน ตลาด2แห่งที่อยู่ห่างจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปประมาณ 180 กิโลเมตร ถูกปิดตามคำสั่งของรัฐบาลเมียนมาทำให้ตลาดเงียบเหงา ตามท้องถนนมีรถแต่บางตาค่ะ ชาวบ้านส่วนใหญ่เก็บตัวอยู่ในบ้าน โดยการประกาศเคอร์ฟิวในเมืองเชียงตุงตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีสี่มีขึ้นหลังจากที่พบชาย2คนกลับมาจากเมืองย่างกุ้ง เมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา มีไข้และจมูกไม่ได้กลิ่น ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ล่าสุดผลตรวจทั้ง2คนและคนขับรถที่ไปรับไม่พบเชื้อโควิด-19 ค่ะ